สวัสดีครับวันนี้สวัสดีวันพฤหัสนะครับวันนี้คาบว่างครับ ก็เลยเรามาอัดคลิปแนะนำวิธีการนะครับโอเคคราวนี้มาดูเมื่อวานนะครับเมื่อวานครูกล้วยได้ไป present งานที่โรงเรียนตักสินแกลงนะครับครูกล้วยก็นำงานทั้งหมดเนี่ยลงมาเก็บใส่ในเว็บไซต์ใน portfolio ของตัวเองนะครับ อันนี้เราต้องการแค่รูปภาพแต่ว่าลองสังเกตนะครับว่ารูปภาพจะมีการปรับเปลี่ยน เคลื่อนไหวไปเรื่อยๆนะครับเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามที่เรากำหนดเอาไว้ ครูตั้งไว้สามวินะครับก็คือรูปภาพต่างๆเนี่ยเรามันจะเคลื่อนไหววิธีการทำนะครับตามนี้นะครับตามนี้เลยนะภาพทุกอย่างมารวมอยู่ในไฟล์เดียวกันนะครับวิธีการทำครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับเบื้องต้นเราเข้าไปที่ Canva ก่อนครับ นะต้องบอกอย่างนี้นะครับว่ารูปภาพที่ครูจะมาใส่เนี่ยต้องดูก่อนว่าเราถ่ายจากอะไรรูปร่างขนาดของรูปภาพขนาดไหนครับเมื่อผมใช้กล้องโทรศัพท์มือถือถ่าย ขนาดของเขาก็จะประมาณกระดาษใบประกาศนียบัตรนะครับผมก็เลยใช้รูปแบบตรงนี้ โอเคครับเมื่อเราได้รูปแบบที่เราจะนำรูปภาพมาใส่แล้วคุณครูก็ไปอัปโหลดเลยครับ อัปโหลดไฟล์ที่ เนี่ยครับคุณครู ได้ถ่ายเก็บเอาไว้นะครับ ตอนนี้ผมเอาเข้ามาแล้วผมจะยกตัวอย่างสักประมาณ สักสี่ภาพก่อนแล้วกันเนาะ เมื่อได้เรารูปภาพมาแล้วเราก็ตกแต่งด้วยครับ เช่นกรอบข้อความ กรอบ ข้อความ พิมพ์ผิด ครับคุณครูก็หามาใส่เลยครับ อันนี้ตามสไตล์เลยคุณครูอยากแต่งยังไงแต่งได้เลยครับ ผมก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะ
แสดงว่ากำลังมีใครครอบครอง
ยกตัวยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ แล้วก็ก็ใส่ข้อความมาเลยครับว่า นี่อย่างนะครับ present งานเอาง่ายๆครับ present งาน
แสดงว่าวันนี้มีแต่ความรักใช่ไหม
เอาแบบสั้นๆก่อนเนาะ present แล้วคุณคุณครูก็ หา prop อะไรมาใส่ก็ได้โดยโดยพิมพ์คำว่า GIF แล้วกันนะครับไฟล์ GIF G I F เป็นไฟล์ที่มันมีการเคลื่อนไหวไปเรื่อยๆอ่ะโอเคผมก็ลองเอามาใส่ก่อนนะ
ได้มองตาเขาก็ปล่อย
อะไรก็ได้ครับลองเอามาใส่ เพื่อมันมีการเคลื่อนไหวยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ
แค่เพียง
หัวใจ
ใจของเธอกระซิบ
แล้วแต่คุณครูจะใส่ครับคนนี้ กดไลค์ให้เลยโอเค โอเคครับเมื่อเราได้รูปภาพที่มันมีการเคลื่อนไหวที่เป็นไฟล์เคลื่อนไหวเป็นกราฟิกนะครับแล้วก็ตอนนี้เราก็จะ
ไปกว่านี้เลยแค่อยู่ใน
Copy เลยครับ Copy ไปสี่หน้าก่อนแล้วกันอ่ะสี่หน้าโอเคครับคราวนี้ วิธีการต่อไปเราก็นำนำภาพ เมื่อกี้เนี่ย เอามาใส่ได้เลยครับ
ละลาย
เอาใหม่นะครับ อ่าลากมาใส่เลยครับ แป๊บหนึ่งเนาะ โอเคครับ เปลี่ยนเลย ต่อไป เรา copy เลยครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ copy ไปเรื่อยครับ เรียบร้อยครับ มันจะใช้ตัวอักษรเดิมที่เราทำตั้งแต่หน้าแรกนะครับ เราได้ทั้งหมดสี่ภาพแล้วก็เราก็ไปตั้งค่าตรงนี้ครับ ตั้งค่าเวลา ผมจะเอาแค่สามวินาทีพอนะครับ แล้วก็ให้นำไปใช้ทั้งหมดกดตรงนี้ด้วยครับ คราวนี้ไฮไลท์มันอยู่ที่การ บันทึกไฟล์ครับ เรากดแชร์ แล้วก็กดดาวน์โหลดครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้นะฮะ ให้เราไปบันทึกไฟล์ที่ไฟล์ จี ไอ เอฟ หรือไฟล์ กิฟ นะครับ กดเข้าไป ตรงนี้คือขนาดแล้วแต่คุณครูนะครับ ถ้าให้มีความขนาดที่มันใหญ่และละเอียดก็สุดไปเลยครับ กดดาวน์โหลด ตอนนี้เครื่องก็จะรอประมวลผลก็รองานเข้าไปนะครับ ตอนนี้ถ้าเราอยากทำให้งานมันเป็นปัจจุบัน เมื่อเราไปทำงานที่ไหนนะครับ รูปภาพคือสิ่งสำคัญ เพราะจะเป็นหลักฐานว่าเราได้ทำงานแล้วเราก็ถ้าเรามีเวลาเราก็เก็บรูปภาพต่างๆเนี่ยเก็บมารวมในเว็บไซต์ที่ Google Site ที่ครูสร้างขึ้นมาเองนะครับสำหรับเว็บไซต์ใน Google Site เนี่ยมัน มันดียังไงคือมันเป็นดีที่ว่าเราสามารถนำข้อมูลต่างๆ เก็บรวบรวมไว้เป็นก้อนเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะคุณจะเป็นการสอนนะครับ กิจกรรมต่างๆในโรงเรียนกิจกรรมนักเรียนผลงานคุณครู นะครับ คุณครูก็รวบรวมเก็บมาใส่ได้เลย เพราะฉะนั้นเวลาเราจะประเมินภายนอกประเมินภายในเราก็สามารถหยิบงานในเว็บไซต์ของเราเนี่ย เอามาเปิดให้ผู้ประเมินดูได้ หรือเราจะเอางานต่างๆที่เก็บไว้เอามาใช้ต่อได้อีกนะครับตอนนี้เรารอดาวน์โหลดแป๊บหนึ่งนะครับ อย่างเมื่อผมมีงานนะผมก็อีกวันหนึ่งถ้าว่างผมก็เอาจะเอางานรูปภาพมาใส่ในเว็บไซต์เป็นของเราเองนะผมจะสร้าง portfolio ผมมาหนึ่งหนึ่งพอร์ตแล้วก็เก็บไว้เก็บงานทั้งหมดเลยครับ โอเคครับตอนนี้งานก็จะเริ่มดาวน์โหลดแล้วรอสักครู่นะครับเหลืออีกสามสิบหกวินาที รอสักครู่ ไฟล์ก็จะประมวลผลอาจจะใช้เวลาพอสมควรนะครับเพราะว่ามันเป็นไฟล์ที่มันมีการเคลื่อนไหวเขาเรียกว่าไฟล์ จี ไอ เอฟ หรือไฟล์ กิฟ นะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดใกล้แล้วครับรออีกนิดนึง
แสดงว่ากำลังมีความรักแสดงว่ากำลังตกหลุม
โอเคครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยโอเคครับมาเมื่อมาเมื่อมาหน้านี้แล้วคุณครูก็ กลับไป เนี่ยครับอันนี้ก็เป็นหน้าเว็บไซต์ที่คุณครูสร้างงานเอาไว้เรียบร้อยนะครับนี่ผมก็เก็บงานต่างๆเลยยกตัวอย่างนะครับผมจะเอา ต่อไปไปคือการเอางานเมื่อกี้ไฟล์เมื่อกี้มาใส่ครับก็ไปเข้าหน้าเว็บไซต์ของเราเลยนะครับ ไปกดรูปภาพครับกดอัปโหลด แล้วก็เลือกงานเมื่อกี้ครับที่เราเก็บเอาไว้ อ่ะโอเคน่าจะเป็นนี้ครับ Present รอสักครู่ โอเค ไฟล์มาแล้ว
จมุกที่ไม่น่าขำแต่เธอก็หัวเราะเสียงดัง
อ่ะลองดูครับเห็นไหมครับ เรียบร้อยครับ คราวนี้เรามาลองดูนะครับแป๊บเดียวเองครับ งานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ลองไปดูตัวอย่างกันครับโอเคอันนี้เป็นไฟล์ที่ยังไม่ได้ตกแต่งนะครับ ประมาณนี้เลยง่าย ๆครับ เราสร้างงานเสร็จแล้วนะครับ แค่บันทึกเป็นไฟล์กิฟทั้งหมด แล้วก็รูปภาพก็จะมีการเคลื่อนไหว แล้วก็จะเป็นมันเป็นการมุมมองของภาพ ทำให้คนดูเกิดการไม่เบื่อครับ โอเคครับ ลองไปทำกันดูครับง่ายๆครับนำผลงานของเรามาเก็บไว้ในเว็บไซต์ แล้วก็จะมีวิธีรูปแบบต่างๆนะครับ ลองทำกันดูนะครับ หวังว่าทุกคนอาจจะได้นำไปใช้ได้ในอนาคตครับเพื่อประเมินงานของครูครับโอเคครับ